นี้เนี่ย เคยมีการคุยกัน สหราชอาณาจักรให้ Storm Shadow มาแล้วนะแล้วก็มีตัวหนึ่งที่ยูเครนอยากได้มากเนี่ยก็คือ Taurus นะ Taurus นี่เป็นของเยอรมนี powerful มาก แล้วก็ตอนเฟรดริกแมสขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีใหม่ๆเนี่ยเคยบอกว่าจะให้แล้วก็ถอยเพราะว่า ไม่มี consensus ในหมู่ คนที่ร่วมรัฐบาลคือมีมีบางพรรคไม่เอาด้วยเพราะว่าเขากลัวว่าเดี๋ยวรัสเซียจะดึงเยอรมนีเข้าไปในสงครามโดยตรงแต่ พี่นาเท่าที่ประเมินดูนะ ยูเครนเนี่ย ดูท่าทางเซเลนสกี้หลังๆเนี่ยมั่นอกมั่นใจมากดูหน้าตาแกแบบมีความมั่นใจสูงเพราะอะไรรู้ว่า เพราะว่าต่อให้วันนี้เนี่ยไม่มีอาวุธ จาก เยอรมนีนะตัวขีปนาวุธพิสัยไกลคือถ้าได้ก็ดีแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยถามว่าการโจมตีพวกโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานเนี่ยมันไม่ต้องถึงตรงนั้นก็ได้เนี่ยยูเครนโจมตีด้วยเลยป่ะไม่ใช่ขีปนาวุธนะเอาโดรนโจมตีแล้วโดรนอ่ะที่เราคุยกันมันไม่ใช่โดรนแบบที่เราเห็นแล้วขึ้นบินเอ่อ พ่นยาใน ไร่ในนานะมันเป็นโดรนทางการทหารแล้วยูเครนเนี่ยใครเคยตามพี่นาเนี่ยเคยทำสารคดีเนี่ยล้ำมาก มันไปขนาดคือมันบังคับด้วย เอ ไอ แล้วก็ payload ใหญ่มากนะขนขีปนาวุธไว้คือมันเป็น modern warfare โดรนเนี่ย เอาเข้าจริงเนี่ย อาจจะ effective หรือเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพมากกว่าไอ้พวกขีปนาวุธระยะไกลอีกนะอันนี้ยังไม่นับรวมที่ขีปนาวุธระยะไกลเนี่ยยูเครนก็ผลิตได้แล้วไอ้ตัวที่ชื่อฟลามิงโกเนี่ยหลังๆเนี่ยก็เอาฟลามิงโกเนี่ยไปยิงโจมตีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนาโต้ให้อาวุธแต่ว่าอาวุธทั้งหมดที่ยูเครน ใช้ในการโจมตีรัสเซียเนี่ยไม่ใช่อาวุธชาติตะวันตกเป็นอาวุธที่ยูเครนผลิตเองอาวุธที่ชาติตะวันตกส่งให้เนี่ยส่วนใหญ่จะมาสู้ในสนามรบที่อยู่ในดินแดนยูเครนหรือไม่ก็เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศก็คือพวก Air Defense System นะฮะอันนี้อาจจะหลีกเลี่ยง การที่ดึงเอาชาตินาโต้ไปเผชิญหน้ากับรัสเซียโดยตรงเพราะว่าถ้าเกิดมีซากของไอ้ตอรัสเนี่ยไปอยู่ในโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียนี่ก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะฮะ คือให้แต่ว่าคงจะมีเงื่อนไขเยอะพอสมควรแล้วพี่นาเดาเอานะยูเครนเขาก็ไม่ได้ต้องการอาวุธตะวันตกมาใช้เพื่อการนี้สังเกตดูเวลาโจมตีอย่างที่บอกเนี่ยแม้กระทั่งโจมตีตอนนั้นไอ้เครื่องบินยุทธศาสตร์ของ รัสเซียเนี่ยก็ใช้โดรนตัวเอง